สวัสดีครับทุกคนครับป้ามนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมนี่วันนี้วัตถุดิบของเขาครับ อืมจิ้นงัวครับเดี๋ยวเขาจะหลามจิ้นงัวครับหลามใส่บอกไหมครับอืมมาดูกันเลยครับทุกคน เครื่องสมุนไพรของเขาครับบัลแลบนะครับบะแคนแกนหอมป้อมครับพริก ข่าขมิ้นหอมขาวครับใบบะขูด จะไคร้ใบชาต้นหอมผักชีครับอืมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน
นี่ครับลุงเนก็ทำการตัดบ้องครับเออบ้องมาบอกไม้ไผ่ครับ <laughs> นี่ตัดไปเลยครับ อืม นี่ครับเครื่องเขาก็เอาไปตำเลยครับนี่ดูครับทุกคนตำเข้าไปครับตำเข้าไปครับอืม ต่อไปกันนี้ครับขมิ้นครับไปเลย มือเหลืองอีซีพอนะ ตำไปเลยครับ
นี่ครับใส่จะไคร้เข้าไปครับนี่ จะไคร้เข้าไป นี่ดูครับ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเขาจะใส่นี่นั่นมันน้ำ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 นี่สมุนไพรครับใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตำครับตำโหลดตำเข้าไปครับ นี่ครับ จิ้นงัวเขาก็ซอยเป็นตินครับ เดี๋ยวนี้บ้านเฮา ซอยจีนกันตินใหญ่ๆ ซอยไปครับ นี่ครับใส่ผงนัวลงไปใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับเกล็ดหิมะเลยครับอืม แล้วก็ตำต่อครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชีครับซอยเข้าไป นี่ครับเครื่องแกงเขาแล้วครับใส่เข้าไปแล้วก็จะคลุกนะครับ นี่ครับ คลุกไปเลยครับ คลุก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  แล้วก็ปรุงรสครับ แหมใส่แหม ก่อน นี่ครับ ผงปรุงรสนะครับแต่เอาน้ำใส่ครับก็กลายเป็นน้ำปรุงรสครับเดี๋ยวผงปรุงรส <laughs> ซอสหอยครับใส่เข้าไปเพิ่มความหนัวครับ แล้วก็คนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่เขาจะลงบ้องครับลงบ้องว่าลงบอก <laughs> กังหาบ้องนิดๆ ปอกขวาป้อนครับป้อนครับ จวดจวด <laughs> จวดอย่างเดียว จวดอย่างเดียวจวด ศาสนาบะมีดอกศาสตร์นี่จวด <laughs> นี่ครับผักของเขาก็ลงไปแล้วครับเดี๋ยวไก่คลุกของกันนะครับ ปอกคว้างเขาก็ทำการคลุกนะครับใบบักคูดแต่ต้นหอมผักชีที่เขาซอยนะครับ ใครหันขนาดบ้องเขาครับ เดี๋ยวดูบ้องเขานะครับ เกมยืนได้ไกลหรอ <laughs> ขอเทียบกับขา <laughs> บ้องไงบ้องหลวง นี่ครับไปใกล้ๆหน่อยครับ เอา บรรจุเข้าบ้องครับเออเข้าบ้องว่ะเข้าบอก <laughs> กั่งหาบ้องเด็กจะได้เนี่ยฮะเล่นไปหลายบ้องครับเจ๊ก <laughs> ใส่ลงไปในบ้องเขาเลยครับ พิ้วอยู่ลุ่มหมดนะครับ <laughs> ใส่ไปครับ น้ำที่เรามักนะครับใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวไปซ่ออุปกรณ์มาปิดปากบ้องกันครับ ปากบอก <laughs> บัดจับเตี้ย เยี่ยมจับเตี้ยครับ โอ้นึกว่าจับของน้องก็ดีบัดจับเตี้ยมะ กำเนี่ยจับตับก็ต้องจับแล้วครับจับจับก็ต้องจับแล้วครับ เอาละเอาละ
ไม่ข่มขืน
เป๊ะเดี๋ยวเขาซ้อมใหม่มาเสียบนี่กันมันลุบเข้าไป เออเสียบไปนี่ อืม แหมเสียบเรียบร้อยครับดูครับบ้องเขาครับโอ้บ้องเหมาะ บอกเขาครับ
เพราะว่าฝัง
ดูครับดูครับ แปลงรักดีน้อง <laughs> เดี๋ยวคว่ำได้กี่นะ อ้าวควันไฟเข้านะนี่ครับเผาเราเนี่ยครับ อ่าแต้ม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 ลาไปเลยลุงเน ชั่วโมง
สี่สิบนาทีถึงห้าสิบนาทีครับ
อืม มือวางเพลิงบอก นี่ครับหน้าที่ของลุงเนก็คือโบ๊ะหลัวครับ ลูกน้องลุงเนหายครับ <laughs> มานั่งโบ๊ะหลัวคนเดียว <laughs> นี่ครับทีมงานของเราถังดับเพลิงก็เตรียมไว้ <laughs> ลุงเนครับลุงเนมาสู้ครับ
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ทำสุกยังไง
มินแปดหน้าคนกำถังน้ำเพลิงเลย
<laughs> ไปครับไปดูกันเลยทุกคน นี่ครับลุงเนของเขาครับเรียบร้อยครับเปิด เปิดบ้องครับ โอ้โหควัน ซุ่มซุ่มอ่ะ พอครับ เล็งมองกันครับ
สลัด สลัดนี่ครับน้ำเยอะนะ
ทุกคนอยู่ในบ้องครับ
แทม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 นี่ครับหน้าเมามาก่อนครับแน่ดูครับดูครับดูครับทุกคน ซอยออกมาซอยออกมาน่าน่าน่าเริ่มออกมาละเริ่มออกมาละนี่ครับเรียบร้อยครับอือหือ จิ้นงัวหลามเอาครับโรยผักชีต้นหอมผักชีเข้าไปครับดูครับทุกคนอือหือหอม หอมขนาด นี่ครับดูครับคนแรกที่ทำการชิมก็คือมือวางเพลิงของเขาครับแน่ลุงเน อ่าพอลุงเนลุงเนอืม น่ กินกับอย่างนะน้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่านี่เหมาะขนาดเนาะ อืม <laughs> เหนาครับตักเข้าปากไปแล้วครับอืม ลุงเนว่าไงครับลุงเน ยกนิ้วยกนิ้ว อ้าวนี่ครับต่อไปก็ปอกควางเอาครับเนี่ยตักมาหนึ่งตินพอดีคำอ่าแน่แน่แน่ดูครับดูครับดูครับ อือหือจวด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 น้ำเปล่าครับ เป่าไว้กำหน่อย <laughs> ปอกครัวครับอืมดูครับดูครับดูครับอือหือยิ้มยิ้มยิ้ม นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาเนี่ย <laughs> อะไรก็หลามจิ้นงัวช็อตครับ <laughs> เปิ่นมีมึกช็อตนะครับนี่ผมมีหลาม หลามงัวช็อตครับดูครับดูครับนะ <laughs> ใส่น้ำเข้าไปนะครับนี่ เปิ่นมีมึกช็อตเขาก็มีงัวหลามงัวช็อต <laughs> อ่าก่อนอื่นก็จวดไปก่อนครับน้ำเปล่าหนึ่งจวด <laughs> เหมาะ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  แล้วก็หลามหนึ่งช็อต <laughs> เป็นได้ครับน้องเนี่ย <laughs> จะแก้น <laughs> มาครับทุกคนหลามจิ้นงัวครับแน่ดูครับเต็มถ้วยเต็มถ้วย ดูครับเต็มเต็มคำนะครับหลามจิ้นงัวครับ อ่าทุกคน อยากก็ครับมากินด้วยกันครับ เหมาะล้ำแต่หนา ตกโตตกโต <laughs> ตีแต่อย่างใจอย่างห้อนครับ <laughs> จะได้กับฝากทุกคนที่ตามเพจครับครัวเมืองรถมากครับผม แล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ